สวัสดีครับ ผมกดเมืองน้ำดำครับ มื้อนี้ออกมาหาเก็บนกป่าแหละครับ ที่กิ่งแล้วได้ ได้ หกโตครับมื้อนี้ ได้มาหกโต แต่ที่นี่เจอเพิ่น ขอซื้อปล่อยครับ ระหว่างทางครับ ได้เงินมาตัวละร้อยครับหกหกร้อยบาทครับมื้อนี้ ถือว่านก หกโตบ่ได้กลับบ้านจักโตเด้อครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เบิ่งครับ แต่ละโตละโตว่าเป็นจังใดมีเสียงกลางก็มีเสียงน้อยมีเสียงใหญ่มีครับ ถือว่าก็ นกก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ บางโตก็งามอยู่แต่ว่าก็ ถือว่าเนาะเพิ่นจะเฮ็ดบุญครับ ก็เลยปล่อยแต่ว่าผมจะลงคลิปให้เบิ่งแต่ว่านก นกบ่ได้กลับบ้านจักโตเด้อครับ นกอ่ะถือว่าได้แต่เงินนี่หกร้อยบาทครับกลับบ้านเด้อครับ เด้อ แต่ว่าสิลงคลิปให้เบิ่งซื่อๆครับ อ่าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับรอบหน้า เอฟ ซี คนใดที่ ที่อยากได้นกไปเลี้ยงก็เดี๋ยวรอจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้จักโตครับ หกโตหกโตได้เงินหกร้อยบาทครับกลับบ้านถือว่าโอเคครับ ฝากกดติดตามไว้รอบหน้าค่อยว่ากันไหมครับ เอฟ ซี ที่สั่งจองนกอยู่หรือว่าต้องการอยากได้นกเสียงน้อยเสียงใหญ่ก็เดี๋ยวรออีกอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันครับ สวัสดีครับ
ไปกูก็มองตาปิบปิบ
อ่าโอเคครับ พอดีมาต่อพอดีครับ เจอพี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับ ชื่อเฉลิมครับ
พี่เฉลิมครับใจดีครับ วันนี้เขาจะเอาปล่อยครับ
กับอาคม
อ่า ครับกับพี่อาคมนะครับ อ่า ทั้งหมดทั้งหมดหกตัวนะครับ ครับผม แกะได้ไหมครับ
แกแกลองแกะให้มันฟังก่อนดิฉันอธิษฐานกันแล้วปล่อยเลยเออ
ครับผม เนี่ยครับ พอดีแกซื้อปล่อยทำบุญนะครับ อ่า เอฟ ซี ที่รอเลี้ยงอยู่ก็เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับ รอบนี้เจอ พี่ใจดีแกปล่อยก่อนครับ หกตัวนะครับ ทั้งหมดวันนี้ครับ
โชคดี
ครับผม
สลับภาพ
อ่าครับผม โอเคครับ หกตัวครับผม
ไป
โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับอ่ะ
ครับผม ครับ
โชคดีครับ
ครับผม <laughs> เดี๋ยวกลับแล้วครับ <laughs> ครับผม
อันนี้แกได้โชคไปแล้วแกก็พอแล้ว
ครับผม <laughs> โอเคครับ ถือว่านี่หกตัวมื้อนี้ บ่ได้ บ่ได้กลับบ้านนะครับ เนี่ย คือว่ามื้อนี้ได้หกตัวแต่ว่า เพิ่นขอปล่อยครับ อ่าก็เลยให้เพิ่นปล่อยไปครับหกตัว ใจดีครับ นี่ก็ว่าจะกลับบ้านแล้วครับ อ่าเพชรดำขึ้นมาไว้นี่ ถือว่าปล่อยหมดเลยครับหกโตครับ โอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันไหมครับรอบนี้เพิ่นใจดีครับเพิ่น เพิ่นก็เลยซื้อไปปล่อยครับ อ่าครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ อ่าสวัสดีครับ